อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากเล่นพระสายคทาโล่ในเซิร์ฟเวอร์ SEA หนึ่ง ผมไปเจอคนจีนที่เขาเล่นสายคทาโล่เขาขิงนี่ครับผมเนี่ย คือชื่อคนแรกนะผมเขาเป็นคนที่ทำแต้มเยอะที่สุดได้ใน GVG นะผมเป็น Priest สายโล่ที่สามารถฆ่าได้ 56 kill ตาย 3 แล้วก็ชุบ 13 ครั้งนะครับผม อะไรคือปัจจัยทำให้ Priest ตัวนี้ได้แต้มเยอะหนึ่งมันเป็น Priest อยู่แล้ว แล้วก็ มันอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ได้ตายบ่อยนะครับผมสามารถฮิวตัวเองได้นะผมก็คือส่วนหนึ่ง ส่วน damage ได้จากอะไรก็น่าจะได้จากพวกแม็กนัทหรืออะไรที่ damage ไม่ได้จ๋าหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นได้จากการ ได้ last kill บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้ได้แต้มเยอะ ส่วนหนึ่งก็ประสบการณ์ผมเองผมก็เคยเล่นพระสมุทรแล้วก็ไปทำให้เป็นสาย ที่ทำ damage ได้บ้างก็ได้ last kill มาเยอะเหมือนกันก็ทำให้ได้แต้ม ได้อันดับหนึ่งของในกิลตัวเองอยู่เหมือนกันแล้วก็ติด top 100ในเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่เหมือนกันบ่อยในช่วงนั้นช่วงแรกๆนะฮะ ก็พอประสบการณ์ตรงนั้นมาก็เลยมาคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ SEA ก็เลยจะเล่นสาย คทาโร่ด้วยนะผมนะครับแล้วก็เน้นไปทางเกี่ยวกับ สร้างความเสียหายพอสมควรนะฮะ ก็นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็อีกหนึ่งก็คือก็จะทำคลิปคทาโร่ลงสมุดลงสมุดบ้าบอลงคลิป YouTube ด้วยนั่นเองเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำเยอะก็2อย่างนี้ครับ2เหตุผลที่ผมจะเล่นคทาโร่ รับชมคลิปต่อไปได้เลย ที่ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับผมซึ่งตรงนี้ นอกจากผมจะพูดถึงเรื่องนี้พอดีมีคนเจอผมในเกมแล้วก็ถามผมมาบ่อยมากว่าพี่รอผมลงคลิปอยู่นะครับผมก็งงว่าลงคลิปอะไรสักทีวะ ก็คือ <laughs> ลงคลิปเกี่ยวกับสายโล่ผมก็ลงไปบ้างแล้วแต่ว่าโล่ที่ผมลงผ่านไปก่อนหน้านี้เป็นสายโล่ที่เป็นค่อนข้าง เป็นแนว sup อะแต่มันเป็นแบบว่าถ้าความคิดผมถ้าคุณจะเล่น sup จริงๆผมว่าไปเล่นสายสมุดเลยจะดีกว่า ทีนี้ถ้าจะเล่นแบบสายโล่แบบ ให้เป็นไปตามตัวเกมที่มันให้มา เป็นไปตามตัวเกมที่มันให้มาคืออะไรก็คือ อาวุธเงา มันให้เกี่ยวกับ ทำความเสียหายนะครับผมเกี่ยวกับ skill ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย ทีนี้มุมมองผมที่ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ย ผมจะเล่นไปทาง ทำความเสียหายไปเลยนะฮะ ทำความเสียหายไปเลยก็คือใส่ของคล้ายๆ พวกคนเล่นวิสาสายโล่อะ คล้ายๆเหมือนกันเลยอะเอาง่ายๆก็คือเราไม่ได้ไปสนในเรื่องของการทำค่าวิทย์อะไรให้ถึกเหมือนสายสมุดนะฮะมุมมองที่ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA ต่อไปนี้คือผมจะเน้นไปทางความเสียหาย ก็คือ การ sup การ heal อะไรเราก็ไม่เท่าสายสมุดอยู่แล้วอ่ะตรงนี้เราต้องแยกให้ออกเพราะว่า เพราะว่าสายโล่ถ้าเราใส่ของพื้นๆฐานเนี่ย MATK มันก็จะน้อยกว่าสายสมุดอยู่แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปทำให้มันเท่าสายสมุดหรอก เพราะว่าโดยอุปกรณ์ที่สวมใส่เนี่ย มันจะเป็นไปทางพวกใส่พวก ของทำ damage ไม่ว่าจะเป็น M damage bonus อะไรแบบนี้จากโล่อะไรประมาณนี้นะฮะ ฉะนั้นมุมมองของผมที่ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA ผมจะเล่นไปทาง heal ก็พอได้ heal พอได้ buff แบบทั่วๆไปแบบ basic basic แล้วก็ทำ damage ไปเลย ก็คือบูแบบทำ damage ไปเลยนะผม ทีนี้เวลาเราไปล่าบอสเช่นเจอบอสโกติ้งอะไรแบบนี้ก็จะได้แบบมันๆหน่อยใส่แม็กนัทมันๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แม็กนัทอะไรก็ว่าไปนะผม แล้วก็ในเรื่องของ guild war เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขึ้นคลิป ตัวอย่างของคนที่ guild war แล้วก็ของสวมใส่ ไอ้ของสวมใส่ในเนี้ยเป็นของคนที่เล่นวิสาสนะฮะไม่ใช่พระ แต่ว่า มุมมองผมที่ผมจะเล่นพระในเซิร์ฟเวอร์ SEA ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม ก็คือ มีอยู่2อย่างอ่ะ ที่ผมเล็งไว้ก็คือ ในส่วนของโล่อะถ้าได้โล่ลดไล่ก็เอาโล่ลดไล่สมมติว่าไปตีบอสฟลุกๆได้มา drop ได้เข้าตัวผมก็ไม่ขายผมก็ใช้โล่ลดไล่ไปเลย แต่ถ้าไม่ได้ก็ใส่ talisman พวกยันลดไล่ไปก่อนนะหรือว่าถ้าได้ลูกแก้วเขียวนี่ก็เอาลูกแก้วเขียว แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าลูกแก้วเขียวเนี่ย น่าจะมีราคามากกว่า โล่ลดไล่เพราะว่าโล่ลดไล่ มันใส่ได้แค่ไม่กี่อาชีพ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ มันเหมือนการใส่ของสลับฝั่งอะนะ เช่น โล่ที่บวก M damage bonus ใช่ไหมก็บวกเลือดด้วยถ้าเราได้โล่ M damage bonus เนี่ยอย่างเช่นประมาณนั้นที่เป็นของทอง ที่ใส่ด้านโล่ก็ใส่โล่ไปแล้วก็มาใส่ talisman เกี่ยวกับลดไล่ลด cooldown แทนแค่ชิ้นเดียวก็พอ แต่ช่วงแรกๆเราก็อาจจะใส่เป็นแบบว่า ใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าลดมาสักชิ้นหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่หน้างานนะฮะอันนี้มันบอกไม่ถูกมันขึ้นอยู่กับของสวมใส่ นะครับผม ที่เรามีในตอนนั้นด้วย ทีนี้ คือมุมมองผมอะไรก็ได้ talisman ก็ได้ โล่ก็ได้ได้อะไรก็เอาอย่างนั้นที่มันเกี่ยวกับลดไล่แล้วก็ใส่สักชิ้นหนึ่งก็พอคล้ายๆเหมือนวิที่คุณเห็นในรูปด้านบนนะครับผม เห็นไหมวิเขาก็จะใส่เนี่ยครับผม ก็ประมาณเนี้ย นี่คือแนวทางพระสายโล่ที่ผมจะเล่นนะก็คือผมจะไม่ได้เน้นไปทางอึดมากนะฮะ ถ้า guild war อะไรผมก็อาจจะยังจะใส่เป็น damage เหมือนเดิมเพราะว่าผมบ้า damage นะฮะ <laughs> ส่วน damage guild war ประมาณไหนคุณก็ดูคลิปข้างล่างที่ผมเปิดนะ นั่นคือ พระสายโล่ที่เขา KVM อะไรกัน เห็นไหมแม็กนัทเต็มผงเต็มพื้นกระจุยกระจาย นะฮะเพราะว่า Shadow Costume มันก็สนับสนุน damage เกี่ยวกับ ธาตุแสงอยู่แล้วนะฮะ ท่านั้นถ้าท่านผู้ชมบางคนจะรอผมเจาะลึกเกี่ยวกับอะไรของสวมใส่ มันไม่ต้องเจาะลึกมาก คือ เราอ้างอิงจาก วิสายโล่ยังได้เลยของสวมใส่มันก็คล้ายๆกันเหมือนกันมันไม่ได้ต่างกันเยอะมันไม่ได้มีอะไรมากมันต่างกันแค่การใส่การ์ดนะครับผม อย่างเช่นใส่การ์ดหมีที่อาวุธเพิ่มโจมตีธาตุแสงอะไรประมาณนั้นอะไรก็ว่าไปเวลาเราไปล่ามอนอะไรอย่างเนี้ย ส่วนการอัพ skill Priest มันไม่ต่างกันเยอะหรอกมันก็อัพเหมือนกันสาย INT นะ มันต่างตรงที่ <laughs> Shadow Costume ที่เป็น buff ให้ นะครับผม ก็แค่นั้นเองมันก็ไม่มากไม่มายคลิปนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเยอะแต่ผมมาพูดในสิ่งที่ผมจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA ก่อนนะฮะ ส่วนของสวมใส่เนี่ยบางทีท่านผู้ชมไม่ต้องรอผมก็ได้ <laughs> เพราะว่าผมก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใน ตัวละครเราของแต่ละช่วงอ่ะมันจะของสวมใส่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม moment ตามสิ่งที่เราได้มาในขณะนั้นนะฮะมันทำให้ของสวมใส่อ่ะมันจะไม่ตายตัวตลอดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตาม ที่เรา อัพ passive จาก Shadow ก็ดีอะไรก็ดีการ์ดที่เรามีอีกอะไรว่ากันไปอีกนะครับมันทำให้ของสวมใส่ในแต่ละช่วงเลเวลมันจะไม่ตายตัว นะแต่โดยส่วนแต่โดยท้ายๆโดย basic ก็คล้ายๆกับเนี่ยคล้ายๆกับรูปวิสายโล่ที่ผมเอามาใส่ ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าได้โล่ลดไล่ก็ใส่โล่ลดไล่ถ้าได้ทาริสลดไล่ก็ใส่ทาริสลดไล่สุดท้ายมันก็เหมือนของสลับฝั่งกันนะ สมมติว่าถ้าเรามีโล่ลดไล่ เราก็ไปใส่ talisman พวกเกี่ยวกับ เป็น INT สวิต INT ไปเลยก็ได้หรือว่าเป็น M damage bonus ไปเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้แต่ว่า M damage bonus รู้สึกว่ามันก็มีอยู่นะครับผมทางกองขาวด้วยก็มีนะ ก็นั่นแหละผมว่าบอกว่า แต่ถ้าตอนสุดท้ายแล้วสุดแล้วเนี่ยใส่อะไรดีกว่าอันนั้นค่อยมาว่ากันแต่โดย basic อ่ะก็คือ ใส่ให้มันพอแบบทดแทนเป็นแต่ละช่วงก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ